สวัสดีครับผม สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ด้วยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับ หยุด ปกติของวันอาทิตย์ แล้วก็หยุดช่วงเทศกาลสงกรานต์ด้วยนะครับ หยุด3วัน อาทิตย์จันทร์อังคารนะครับ วันนี้ก็มีเวลาว่างนะครับ ผมก็เลยจะนวม2ตัวนี้นะครับ น้ำหนักมันไล่ๆกันนะครับ26หน่อยๆกับ27หน่อยๆนะครับ ตีไปก็ ตัวเขียวนี่ก็27อันนู้นก็28นิดๆนะครับ เตะนวม กับมหาแวดูนะครับ วันนี้ก็ว่าจะเตะนวมสัก2อันนะครับ นวมปิดปากเอากำลังนะครับ แล้วก็เช็คตัวมาใหม่ด้วยว่ามันบินยังไงยังไงครับ วันนี้ ไก่ก็ลอยแล้วไล่กันแล้วครับ ไม่เตี้ยมากครับ ตัวเขียวก็ดิ สูง พอๆกันกับเจ้าเหลี่ยมเพชรนะครับ ตัวนี้ เพราะว่าเจ้ามหาแวก็ ตีชนะมา 20 นาทีชนะคู่ต่อสู้นะครับ คู่ต่อสู้ก็ร้องครับ แล้วนี้ก็จะนวมแต่ถ้ายังไม่ไปก็น่าจะไป หาไฟที่2ต่อนะครับ สิ้นเดือนนี้ แล้วก็ถ้ามีคู่เตะพัตเตอร์ก็จะเตะ สีเขียวดูนะครับ ผมยังไม่ได้ตั้งชื่อนะครับ ตัวที่มาใหม่นี่ตัวเขียวๆนี่ครับ ผมเห็นเขาเตะสุ่มเมื่อวาน ผมว่าแข้งหน้าเขาน่าจะดีแล้วครับ เพราะว่า มันชนะมาแล้วครับตัวนี้อันกัดนิดหนึ่งครับ ผมก็เลยซื้อมาแพงหน่อย จากภาคอีสานมีพี่ เขาแนะนำมา เพราะว่าเขาซื้อมา3ตัวแล้ว แล้วก็ไปตีชนะเงินหมื่นมานะครับ ของพี่เขานะ ตัวนี้ก็ชนะเงินแค่เท่าไหร่ ตีเท่าไหร่ 3,000 มั้งตัวนี้ สีเขียวๆ ส่วนใครที่เดินทางกลับบ้านต่างจังหวัดนะครับ ก็ขอเดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับ ช่วงนี้เป็นเทศกาลสงกรานต์ ก็ขอขับรถอย่างระมัดระวังกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมให้ไปดูไก่รุ่นๆอีกสักพักหนึ่งนะครับ <coughs> นี่มาแวก็ <coughs> สดสมบูรณ์นะครับ แผลหน้าก็สะเก็ดหลุดหมดแล้วครับ เจ็บน้อยครับ เพราะว่า ชนะมาแค่20 นาทีเองนะครับ เป็นไก่ที่ตีแทงตอดีนะครับ หน้านี่เป็นจ้ำจ้ำจ้ำเลยอะคู่ต่อสู้โดน มันจะโดนแผลหูกับ แถวหัวนะครับ หัวต่ำตีเจ็บ หน้าตรงก็ตีเจ็บ เป็นไก่หน้าหงอนพม่าไม่ล่อ เป็นไก่ชิ่งหันตบนะครับ โยกเป็น ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องแก้วหยกเพชรด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ ขอนวมไก่ก่อน วันนี้น่าจะนวม2 อันครับ อยู่คนเดียว เด็กๆมันกลับต่างจังหวัดกัน